สวัสดีครับ What the Post Channel นะครับ นี่คลิปนี้เรามาที่เมืองชลบุรีนะครับ เมืองชลบุรีเขาจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนนะครับ สวยด้วยเห็นบอกว่าเพิ่งปรับปรุงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แต่วันนี้อากาศร้อนนะครับ ขออนุญาตกางร่มครับ ป่าในเมือง ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลนเพื่อการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ ที่นี่ครับเปิดบริการตั้งแต่ เจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ นี่ปลาตีนปูก้ามดาบ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าเราจะเจอสองตัวนี้หรือเปล่า ระยะทางที่เดินทั้งหมดประมาณ สองพันสามร้อย เมตรนะครับ เดินเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ สองข้างทางก็จะเป็น นี่นะครับ ป่าชายเลน เดินมาถึงก็จะมี ขวา และซ้ายนะครับ ซ้ายก่อนแล้วกัน นี่มาทางนี้เลยครับ เนี่ยทางจะยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ เดินกลางแดดร้อนมากเลยนะฮะ นี่ก็ ก็เป็นป่าชายเลนที่อยู่ ใกล้ถนนนะครับ นี่ยังเห็นตึกอยู่เลยเนี่ยฮะ ตึก อาคารต่างๆ ถ้ามาเดินช่วงเย็นๆนะครับ น่าจะดีกว่า เพราะว่า มันแดดไม่ร้อนเนาะ แล้วอากาศมันดี เหมาะกับการมาเดินออกกำลังกายฮะ รอบหนึ่งก็ประมาณ สองจุดสาม กิโลครับ เดินสักวันละห้ารอบนะฮะ แข็งแรงเลยครับ เจอแล้วครับพระเอกของเราปลาตีน ปลาตีนปลาตีนสองตัว เนี่ยมันจะอยู่ในหลุมน้ำสองหลุมนี้นะครับ สองหลุมนี้ตัวนี้หนึ่งตัว ตัวนี้หนึ่งตัว มันจะมีเจ้าของเกือบทุกหลุมเลยครับ มันจะอยู่กันหลุมละตัว เรามาถึงจุดพักหนึ่งจุดแล้วนะครับ เอาไว้พักเหนื่อยเลยจุดนี้ เดินทางกันต่อ แถวนี้เริ่มไกลผู้ไกลคนนะครับ เป็นธรรมชาติที่สวยสดงดงาม ร่มสบายเลยนะครับ ตรงนี้นี่มีเงาไม้ แล้วก็เราก็จะเห็นทะเลอันว่างนะฮะโอ้โอ้ นี่ตรงนี้ถ้าน้ำขึ้นเราก็จะเป็นน้ำทะเลหมดเลยนะฮะแต่วันนี้น้ำลง ตรงนี้ค่อยยังชั่วไม่ร้อน สวยงามไหมครับ ที่ผมชอบนะฮะมันสงบดีอะคนน้อยดีเดินอยู่คนเดียวเลย นี่ใครมาชลบุรีแวะมาได้เลยนะครับใกล้มากใกล้มากลอง search ใน Google Map ดูนะครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติชลบุรี ข้างหน้ามีสะพานแขวนด้วยนะครับโอ้โหเหมาะกับการถ่ายรูป และ adventure นะฮะ ในนี้นะครับเป็นอาคารรูปเรือ ถ้าน้ำขึ้นเราก็จะเห็นใต้น้ำนะครับ จบทริป ถึงสักทีโคตรร้อน